สวัสดีค่ะไนท์สวีเดนค่ะทำไมงานดูแลคนแก่งานผู้ช่วยพยาบาลถึงเป็นที่นิยมสำหรับคนไทยที่ย้ายมาอยู่สวีเดนนะคะเพื่อนๆค่ะสำหรับคลิปนี้คือเป็นความคิดเห็นส่วนตัวของไนท์นะคะเพื่อนๆค่ะสำหรับคลิปนี้คือไนท์ก็จะมาคุยกันเรื่องนี้นะคะเพื่อนๆค่ะ งานนะงานอันดับต้นๆนะครับเพื่อนๆค่ะงานอันดับต้นๆที่คนไทยที่ย้ายมาอยู่ประเทศสวีเดนเนี่ยจะทำกันนั้นก็คืองานของดูแลคนแก่เพื่อนๆค่ะหรือว่าเป็นผู้ช่วยพยาบาลเนาะทำงานไม่ว่าจะเป็นทำงาน hemtjänst นะดูแลคนแก่ตามบ้านหรือว่า äldreboende หรือว่าดูแลคนแก่ที่บ้านพักคนชราหรือว่าผู้ช่วยพยาบาลที่โรงพยาบาลอนามัยนะครับเพื่อนๆค่ะอาชีพนี้ก็คือเป็นอาชีพที่อันดับต้นๆนะที่คนไทยอ่ะ ส่วนใหญ่จะนิยมทำกันนะครับเพื่อนๆขาและก็เป็นอาชีพที่ไม่ใช่เท่าแต่คนไทยนะเพื่อนๆขามีทั้งคนสวีเดนและก็คนต่างชาตินะหรือว่าเป็นต่างด้าวนั่นเองนะนิยมทำกันนะครับเพื่อนๆขา และทำไมเขาถึง อ่าเป็นที่นิยมเนาะความคิดเห็นส่วนตัวของไนท์นะไนท์คิดว่านะเพราะว่าเรามาจากประเทศไทยนะวัฒนธรรมสังคมของคนไทยนะตามที่รู้ๆกันก็คือ อ่าเขาเรียกอะไร สังคมครอบครัวนะเพื่อนๆขาก็คือมันก็มีความใกล้ชิดนะใกล้ชิดนู่นนี่นั่นนะก็คือแน่นแฟ้นนั่นเองก็คือการที่เรามาทำงานดูแลคนแก่ก็เหมือนกับว่าเราได้ดูแล อ่าเหมือนกับพ่อแม่พี่น้องญาติของเราที่บ้านนั่นเองเพื่อนๆขาเป็นการทดแทนอย่างหนึ่งก็ได้ก็ก็ว่าได้นะครับเพื่อนๆขาเนาะบางทีเราก็นึกถึงคนทางบ้านนะแล้วเราก็ได้มาทำช่วยเหลือคนแก่ที่เขาต้องการความช่วยเหลือนะนายคิดว่านะ ก็มันเป็นการทดแทนนะเป็นเป็นการทดแทนความความคิดถึงห่วงหาโน่นนี่นั่นนะความคิดเห็นของไนท์นะ และอีกอย่างหนึ่งทำไมคือจะจะเป็นที่พูดถึงกันว่าส่วนมากนะส่วนมากแล้วคนไทยเนี่ยที่ทำอาชีพนี้คือเขาก็จะมีการอ่ายอเยินยอกันว่าทำงานได้ดีเพราะว่าอะไรเพราะว่าเรานึกถึงคนหรือว่าญาติหรือว่าพ่อแม่ของเรานะเราก็เลยอยากจะทำแบบว่าให้ดีที่สุดเท่าที่เราจะทำได้นะเพื่อนๆขาเนาะไม่ใช่ว่าทำแบบชุ่ยๆนั่นเองนะเพื่อนๆขามันก็มีนะมันก็มีคือไม่ใช่ว่าไม่ใช่ได้ว่าเหมารวมนะไม่ใช่ว่าเหมารวมทุกคนจะทำชุ่ยนะไม่ใช่นะมันก็มีแหละมีทั้งทำดีแล้วก็ทำไม่ดีนะเพื่อนๆขาเนาะ แต่ส่วนใหญ่นะที่ตามที่ได้ยินมาเนี่ยคนไทยหรือว่าคนไทยเนี่ยคือเขาจะเป็นคนเป็นที่รักของคนแก่นั่นเองนะเพราะเราแบบบางทีก็คือเป็นการเอาใจใส่นะคนแก่ก็เหมือนกับพ่อแม่ญาติพี่น้องของเรานู่นนี่นั่นนะนึกถึงบางทีเราก็เป็นสังคมที่สังคมครอบครัวเนาะอ่าแบบว่าคือเราจะสังคมไทยคือตามที่เรารู้ๆกันนะบางทีก็มีความใกล้ชิดแน่นแฟ้นมากกว่าสังคมฝรั่งนั่นเองเพื่อนๆขาฝรั่งอาจจะดูห่างเหินนะบางทีก็มันก็เออนะสังคมไม่เหมือนกันวัฒนธรรมไม่เหมือนกันนั่นเองนะและนี่แหละคือสาเหตุว่าทำไมคนไทยถึงอ่ะชอบทำงานนี้และก็เป็นที่ยอมรับนะครับเพื่อนเป็นที่ยอมรับส่วนใหญ่แล้วก็คือเขาจะเยินยอกันนะว่าคนไทยทำงานได้ดีในสายนี้เนาะ เพราะมันอาจจะเป็นเพราะว่าวัฒนวัฒนธรรมของเราหรือว่าสังคมของเราประเทศไทยเนี่ยคือเห็นเป็นสถาบันครอบครัวนะพ่อแม่พี่น้องญาติพี่น้องปู่พ่อแม่เปียก็ปู่ย่าตายายนู่นนี่นั่นนะบางทีเราก็นึกถึงเขาไงนึกถึงเขาดังนั้นคือตอนที่เราไปช่วยเหลือเขาเนี่ยเราก็นึกถึงคนทางบ้านคือเราก็อยากจะทำอะไรให้ให้เขาคือแบบว่าทำดีที่สุดเท่าที่เราจะทำได้นั่นเองเพื่อนๆขาเนาะ และมันก็มีบางทีมันก็มีเปลี่ยนผ้าอ้อมนู่นนี่นั่นเช็ดก้นเช็ดอึเช็ดอึมันก็มีบางทีแต่ว่ามันก็ไม่ใช่เสมอไปนะครับเพื่อนๆขาและคนอ่ะคนสวีเดนนะคนแก่ส่วนใหญ่นะส่วนใหญ่ก็คือเขาก็สามารถช่วยเหลือตัวเองได้นะครับเพื่อนๆขาคนที่สวีเดนแต่มันก็มีแหละมันก็มีคือคนที่ติดเตียงหรือว่าแบบว่านั่งอ่ะรถเข็นมันก็มีเพื่อนๆขามันก็มีแตกต่างกันออกไปนะถ้าแบบว่าคือส่วนใหญ่นะตามที่ในสัมผัสนะก็คือคนที่อยู่บ้านพักคนชรานะมันก็มีแบบว่าส่วนใหญ่ก็จะแบบว่าอายุเยอะเก้าสิบถึงร้อยนะบางทีก็เขาก็แบบว่าเออติดเตียงก็มีนั่งรถเข็นก็มีอันนั้นคือเขาต้องการความช่วยเหลือที่มากขึ้นบางทีเขาก็ไม่สามารถที่จะช่วยเหลือตัวเองได้นั่นเองเนาะมันก็มีแบบว่าเออเช็ดอึเช็ดฉี่มันก็มีอะไรเนาะแต่บางทีก็ถ้าเป็นของไนท์คือไนท์ทำมาน่ะเห็นแชนนะส่วนใหญ่ไม่กับส่วนใหญ่แล้วก็เขาจะดูแลตัวเองได้แต่คือเขาต้องการความช่วยเหลือนิดๆหน่อยๆนั่นเองเนาะ มันก็มีด้วยว่า บางคนก็แค่ให้เราไปแบบว่าให้เราไปพบไปพูดคุยถามว่าเขาเป็นไงบ้างนู่นนี่นั่นคือแบบว่าเหมือนกับ คนแก่เพื่อนกันนะคนแก่คือเขาก็ก็ต้องการแบบว่า คนความรักคนเอาใจใส่นู่นนี่นั่นเนาะบางคนก็คืออ่ะมันก็มีหลายสาเหตุเพื่อนกันมันมีหลายสาเหตุว่าบางทีก็คืออ่าไม่ว่าลูกหลานเหลนของเขาก็มีครอบครัวของเขาไงบางทีเขาก็ไม่ได้แบบว่าไม่ได้มาไม่ได้มาอยู่กับอ่าญาติทวดนู่นนี่นั่นคือแบบเออนะคือปู่ย่าตายายคนแก่คือเขาก็แบบแบบว่าเขาก็อยู่คนเดียวเนาะคือไม่ไม่เหมือนสังคมไทยสังคมไทยส่วนมากแล้วก็ปู่ย่าตายายก็จะอยู่กับหลานเหลนโหลนเนาะ แต่ว่าสังคมสวีเดนคือแบบเขาก็แยกย้ายกันนะเขาแยกย้ายกันไปอยู่ไปใช้ชีวิตของเขานั่นเองนะเพื่อนๆขามันก็มีความรู้สึกว่าเหมือนกับโดดเดี่ยวนะบางทีเขาก็โหยหาความรักความเมตตาเหมือนกันนะเพื่อนๆขาความคิดเห็นของไนท์นะคือ อ่าที่ที่ไนท์ได้สัมผัสนะบางคนที่เราไปช่วยเหลือเนี่ยเออ บางทีเราไม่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 ได้ทำอะไรมากมายนะบางทีเราแค่ไปเออนะบางทีไปถามเออเป็นเธอเป็นไงบ้างเขาก็ดีใจนะที่เราไปหานู่นนี่นั่นนะแต่มันก็มีแหละมันก็มีบางส่วนที่อ่า บางทีคนแก่บางทีเขาก็มีโรคที่เราไม่รู้นู่นนี่นั่นนะบางทีเขาก็ อาจจะอาจจะแบบว่าไม่พอใจนู่นนี่นั่นบางทีมันอารมณ์มันแปรปรวนบางมันมันบางทีมันก็มีแต่คือเราก็คือเป็นหน้าที่ของคือแบบว่าทำอย่างไรก็ได้ให้เขาอ่ะสามารถที่จะอยู่ต่อไปได้นั่นเองนะเพื่อนขาบางทีมันก็ต้องใช้ความอดทนเยอะเหมือนกันนะเพื่อนขาเนาะแต่ละคนมันไม่เหมือนกันอารมณ์คนแก่อารมณ์อารมณ์คนหนุ่มเหมือนกันเพื่อนขามีขึ้นมีลงเนาะแต่ส่วนใหญ่แล้วก็คือ ถ้าทำด้วยใจรักเพื่อนขาถ้าทำด้วยใจรักบางทีมันก็ งานมันก็จะออกมาดีเพื่อนๆค่ะ ไม่ได้ชมเองไม่ได้ชม แต่ว่าคือมันก็เนาะก็แล้วแต่ละคนนะก็แล้วแต่คนนะคือเลือกงานที่เราชอบแล้วก็ได้เงิน อันนี้คือเออนะมีงานก็มีเงินแหละนะเงินก็คือส่วนหนึ่งนะแต่ถ้าเราแบบว่าทำงานไหนแล้วอ่ะเรามีความสุขทำงานไหนแล้วเราไม่กดดันทำงานไหนแล้วเราอ่ะ มันอ่ะเขาเรียกอะไร ไม่เครียดแต่มันมันก็มีทุกงานนะมีเครียดมีมีแหละมีแหละคือเครียดเครียดน้อยเครียดมากนั่นเองนะครับเพื่อนๆขาบางทีเราก็ต้องเลือกนะเราก็ต้องเลือกนะอ่าแต่สำหรับไนท์คือไนท์ก็คือลอง <laughs> ลองแล้วลองแล้วคือไนท์ก็โอเคนะสำหรับงานนี้คือ น่าจะเป็นงานที่ไนท์คือโอเคทำได้นู่นนี่นั่นนะไนท์ก็เลยแบบว่าเรียนนะเรียนเรียนต่อสายนี้นั่นเองนะเพื่อนๆขาเนาะ ส่วนในเรื่องของการเรียนเดี๋ยวไนท์ก็จะมาแยกอีกคลิปหนึ่งแล้วกันนะกว่าว่าเรากว่าที่เราจะเรียนจบผู้ช่วยพยาบาลบางทีมันก็ต้องใช้เวลาเหมือนกันนะเพื่อนๆขาไม่ใช่ว่ามาสี่ห้าเดือนแล้วก็จะจบเลยไม่ใช่เพื่อนๆขาเดี๋ยวอันนั้นคือส่วนอีกอีกอีกส่วนหนึ่งแต่ส่วนคลิปนี้นะก็จะมาคุยเรื่องเกี่ยวว่าทำไมนะคนไทยถึงเป็นที่นิยมสำหรับงานดูแลคนแก่งานผู้ช่วยพยาบาลนะเพื่อนๆขา อันนี้คือความคิดเห็นของนายก็คืออันดับต้นๆจริงๆนะอันดับต้นๆแต่มันก็มีหลายหลากหลากหลายอาชีพเพื่อนๆขาหลากหลายอาชีพที่คนไทยเขาก็เก่งนะเพื่อนๆขาเนาะ อืมอันนี้คือมันก็แล้วแต่ละคนด้วยนะแล้วแต่ละคนบางทีก็ และที่สำคัญคือที่สวีเดนคือเขาให้โอกาสสำหรับทุกคนเพื่อนๆขาเนาะถึงจะไม่มีวุฒิเขาก็สามารถที่จะทำงาน ดูแลคนแก่ได้ถ้าเราอ่ะพอที่จะสื่อสารทำความเข้าใจภาษาสวีเดนได้นั่นเองเพื่อนๆขาคลิปนี้นายก็มาแชร์นะคะเพื่อนๆขาแค่นี้นะคะเจอกันใหม่คลิปหน้านะเพื่อนๆคิดความเพื่อนๆมีความคิดเห็นอย่างไรเพื่อนๆขาสามารถมาคอมเมนต์กันได้นะคะเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ